ข้าวสารอาหารแห้งนั้นกำลังจะเสร็จสิ้นลงในช่วงที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและท่านผู้มีเกียรติได้อีกหนึ่งพิธีนั้นคือในช่วงเย็นเวลาประมาณ 17:30 น.ที่อาคารโดม 70 ปีวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณและพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเจ้าพระราชาทั้งมวลทุกพระองค์ปกป้องคุ้มครองท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนี้เราได้ขอลาปฏิบัติหน้าที่ในภาคเช้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขอกราบขอบคุณสวัสดีครับ ที่พนมแดงท่านนะครับ ฝากต่อๆกันนะครับ อาจจะไม่ใช่กุญแจรถนะครับอาจจะยังไม่ให้รู้ตัวนะครับว่าถึงแล้ว